สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เป็นรถยอดฮิตที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดกับรุ่นนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าอันติสของเพชรยนต์ที่รับเข้ามานะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งนั้นเลยนะคะ ตรวจเช็คสอบประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจพลาดไม่ได้เลยนะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะคะผ่อนได้นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย หกกไก่ททหาร หกสามห้าศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ รถเป็นสีเดิมนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีอย่างแน่นอนนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยแปดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มรอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้าเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะสวยๆเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ข้อดีของเบาะหนังคือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ลูกค้า แต่ว่าข้อเสียนะคะอาจจะเก็บความร้อนนะระบายความร้อนยากนิดนึงนะคะ หัวน็อตซอกประตูเนี่ยสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะด้านหลังก็ไม่มีช้ำเลยนะคะ ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะไม่คะไม่มีจมน้ำอยู่แน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ หัวน็อตด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ขอบยางเดิมๆจิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตบอดี้ด้านหลังกลมๆนะคะ คันนี้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยก็คือ การเข้าเช็คระยะเข้า maintenance นะคะ เขาเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้นะคะ ใครสนใจพลาดไม่ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ และอยากจะบอกว่า ช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้เที่ยวไว้ขับทำงาน หรือว่าใกล้สงกรานต์แล้วหารถกลับบ้านไปเที่ยวนะคะ ต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันเนี่ยมีแค่เดือนมีนานี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเดือนหน้าไม่มีแล้วนะ ใครที่สนใจพลาดไม่ได้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นัดยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่ สูบนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิม สีเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนตรวจสอบประวัติได้นะคะ คันหน้าเดิมนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์มอกก็มีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ คันนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยกับรถคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เบอร์นัดก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ